โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้จะมาเล่น My Singing Monster นะฮะ ผมอาจจะไปเล่นไปก่อนนะฮะ เพราะผมต้องการเล่นก่อนนะฮะ เพราะว่ามันเห็นคนอื่นเขาเล่นดูเลยก็อยากลองเล่นดูนะฮะ มันก็จะมีโฆษณากันนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดไปตอนที่เลิกโฆษณาเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็คือเกาะแพนนะฮะ เกาะแรกของผม นี่เป็นไง เดี๋ยวผมให้ฟังเพลงเต็มหมดเลยกันนะ แต่ผมจะเงียบๆไป โอเคนะครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมโชว์นี่คือไอชูเวตเวดูนะฮะ ผมเรียกมันอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน ใครไม่ชื่อก็เรียกก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะ นี่เกาะอุกวินนะฮะ สดแซ่บเลย นอกจากเกาะนี้ก็จะมีเกาะโคไอแลนด์นะครับ นี่คือเกาะที่ผมชอบมากครับผมได้ทำการเรานี่มาด้วย ที่ขุด diamond มาไว้ตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันใช้ diamond 10 diamond นะ เดี๋ยวไปเกาะอื่นกันเลย เดี๋ยวเกาะอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยให้ดูนะครับ เพราะว่าเกาะวูบินเนี่ย ผมให้ไปแล้วบางตัว ซึ่งผมกลัวมันจะให้ไม่ทันไง โอ้โหมืดมากเนี่ยไอตัวนี้ผมคิดว่าผมกลัวจะให้ไม่ทันเพราะว่าตัวมันเยอะมากๆเพราะมันมีตัวที่บีทยากอยู่ไอตัวกีตาร์ครับบีทยากมาก ผมยังไม่เคยได้เลยไอตัว หกด้วยนะฮะมันจะมีตัวบางตัวที่บีทมันยากอยู่สำหรับผม แต่ตัวนี้มันจะหมดก่อนผมก็คิดว่าเนี่ยเหลือแค่ไอ้นกแล้วก็ไอตัวนี้ครับ ผมไม่รู้จักครับ ผมไม่รู้จริงๆเลยถ้าฟูเนี่ยมันใช้เท่าไหร่มันใช้60 diamond เพราะฉะนั้น ผมบิดนกก่อนดีกว่า เพราะนกนี่นกท่าอะไรเนี่ย เกาะนี้ปะ น่าจะใช่นะฮะทุกคน เกาะนี้เกาะของผมมันมีน้อยนะฮะ เพราะว่าถ้าผมอัพเนี่ยนกก็มีนะ แต่ผมเอามาลงไม่ได้ พื้นที่เต็ม ผมใส่ไม่ได้จริงๆอ่ะ แล้วตังค์นี่มันใช้อัปเกรดนะครับดู เห็นตังค์แล้วเหนื่อยเลย นกนี่มันกี่ท่านะ เดี๋ยวผมมาดูแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาบีทเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วนะครับ มันใช้สายลมน้ำแข็งนะครับ ในการ breed ซึ่งผมจะ breed ออกมาเลยสายลมน้ำแข็งใช่ไหม เอ้าโฆษณาขึ้นแล้วเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะฮะ เพราะผมเล่นในแท็บเล็ตโฆษณาเลยก็ขึ้น โอเคนะครับ มาเริ่มการ breed กันเลย สายลม น้ำแข็ง breed ได้ไหมใช้แปะ diamond เลยเหรอ ไม่มี diamond นะฮะ เราก็ทำการรอไป เดี๋ยวนี่คือ Fire Heaven นะครับ มันมีน้อยมากเลยแต่ละเกาะของผมนะครับ เพราะผมเพิ่งเล่นไม่ได้กี่วันเองนะผมเป็นสายฟรีนะครับ ไม่เติม เพราะผมไม่อยู่เกาะเนี่ยผมรู้สึกสงสาร นี่เลย เนี่ยเอากินรู้สึกสงสารเลย ผมไม่กล้าแซบอะ ผมไม่กล้าแซบอะ แป๊บนึง เริ่มตลอดเลยเรา ยังไม่อยากซื้อเค้กนะต้องการให้ครบ100ก่อน สายลมหิน เกาะไอ้พวกนี้ที่มันเพิ่งปลดล็อกมาใหม่นะครับ ผมก็ไม่มีเลยสักตัว ส่วนใหญ่เกาะที่มีแล้วก็จะมีเกาะนี้ เกาะนี้ เกาะนี้ แล้วเกาะนี้ แล้วเกาะนี้ เกาะนี้นะฮะ เกาะแพนเนี่ยจะเป็นเกาะที่มีเยอะที่สุด เดี๋ยวผมพาไปดูเพลงเกาะแต่ละเกาะเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลย และนี่ก็คือเกาะแอร์หรือเกาะนี่นะฮะ มันก็ โอ้แซ่บเลย อร่อยแน่ ไม่แซ่บไม่ได้ด้วย ไม่มี โอ้นึกว่ากดผิด ผมหาไข่นั้นไม่เจอ ผมไม่รู้ว่าจากอ่ะ ไข่อะไรเนี่ย มันมีผมด้วยเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวมาดู ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้แล้วนะครับ แล้วผมก็ต้องบีทก่อนนะงั้นก็วอเตอร์เล่น เดี๋ยวผมจะเงียบๆนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนไปทีละเกาะทีละเกาะนะฮะ ทุกคนจะได้มีอรรถรสในการฟัง ไม่นะทางผม ทุกคนช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้มาทำต่อ โอเคเราไปเกาะต่อไปกันเลย เกาะทุกเกาะผมก็ให้ฟังไปแล้วนะ เดี๋ยวทุกเกาะเนี่ยผมให้ฟังไปหมดแล้วเพราะฉะนั้น ทุกคนก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายก็แค่นี้ก็จบไปกับพร้อมกับเสียงเพลงนะฮะ บ๊ายบายท่านผู้ชม